สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักเสื้อโดยใช้ ลายถักลายนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ แพท ที่เราจะใช้ในการถักกันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ ไหมซัมเมอร์ซอฟท์เบอร์16ค่ะ เข็มโครเชต์ เบอร์4ขนาด 1.25 มิลนะคะ สายวัดไว้วัดชิ้นงานนะคะ เข็มกลัดหรือที่ mark นะคะ ไว้ mark ตำแหน่งงานค่ะ กรรไกรสำหรับตัดไหมนะคะ และ เข็มไว้เย็บเก็บปลายไหมค่ะ เราจะเริ่มต้นงานด้วยการ ถักโซ่นะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่4ค่ะ พันหัวเข็มแทงลงที่โซ่หลักแรกนะคะ ถัก F ค่ะ ต่อไป โซ่3นะคะ พันหัวเข็มแทงลงบนหัวตัว F เกี่ยวไหมขึ้นมาปลดทีละ2จนหมดค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ขนาดความกว้างของคอเสื้อที่เราต้องการนะคะ ในส่วนของจำนวนห่วงนะคะ ให้ออกมาเป็นเลขคู่ แล้วนำไปหาร4ได้ลงตัวนะคะ เมื่อเราถักมาได้ ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไป เราจะทำการ C กับ โซ่หลักแรกที่เราขึ้นต้นนะคะ เชื่อมต่อ ให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการแทงหัวเข็มลงไปที่ห่วงนะคะ1ครั้ง จากนั้น เราจะนำ เข็ม กลัดนะคะ มามาร์ก จุด เพื่อแบ่งช่วงแขนและตัวเสื้อค่ะ ตรงนี้นะคะ ในส่วนของแขนเสื้อ จะแบ่งเป็น4ช่วงลายนะคะ 1ช่วงลายเราใช้4ห่วงนะคะ พอได้ตามครบตามจำนวนแล้ว แล้วก็มาร์กจุดนะคะ การแบ่งแขนเสื้อและ ตัวเสื้อนะคะ เราสามารถกำหนดตามช่วงลายที่ต้องการได้เลยนะคะ ในส่วนของการขึ้นต้นคอเสื้อของน้อยตอนนี้นะคะ น้อยทำ80ห่วงนะคะ น้อยก็จะแบ่งเป็น แขนเสื้อ4ช่วงลายนะคะ ส่วนชิ้นหน้าและหลังจะแบ่งเป็นด้านละ6ช่วงลายค่ะ เดี๋ยวเราแบ่งไปจนครบแล้ว เราจะมาขึ้นต้นงานกันนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการมาร์กตำแหน่ง ในส่วนของแขนเสื้อ และ ชิ้นหน้าหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป หลังจากที่เราทำการซีลงที่ห่วงแรกแล้วนะคะ เราจะขึ้นต้นแถว แรกด้วยโซ่3จากนั้น พันหัวเข็ม แทงลงในช่องเดิมค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลดทีละ2จนหมดนะคะ ตามด้วยโซ่2แล้ว F ลงในช่องเดิมค่ะ โซ่2แล้วพันหัวเข็มแทงลงในช่องเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด1ครั้งทำซ้ำ เมื่อได้แบบนี้แล้วรวบนะคะ ตรงนี้เป็นจุดแยกแขนจุดแรกค่ะ ต่อไปโซ่2ข้าม1ห่วงนะคะ เราจะข้ามห่วงนี้แล้วแทงลงที่ห่วงถัดไปค่ะ ถัก F ลงในช่องเดิม5ครั้งนะคะ ต่อไปโซ่2แล้ว F ลงในช่องเดิม5ครั้งค่ะ โซ่2ค่ะ พันหัวเข็มข้าม1ช่องค่ะ แทงลงช่องถัดไปนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำ จากนั้น รวบ ตามด้วยโซ่2พันหัวเข็มแทงลงช่องเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด ทำซ้ำนะคะ จากนั้น รวบ เดี๋ยวเราจะถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราได้ทำการมาร์กไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ถักมาจนถึงจุดที่เรามาร์คเข็มกลัดไว้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะถักในส่วนของจุดที่เราทำแยกแขนนะคะ โซ่2พันหัวเข็ม แทงลงใน ห่วงที่เราได้ทำการมาร์กไว้นะคะ โดยเราจะข้าม1ห่วงเหมือนเดิมค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด1ครั้งนะคะ ทำซ้ำ แล้วรวบตามด้วยโซ่2 F ลงในห่วงเดิมค่ะ โซ่2พันหัวเข็มแทงลงในห่วงเดิมนะคะ
เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งทำซ้ำแล้วรวบนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ เป็นจุดแยกแขนค่ะ พอถึงตรงที่เรากัดเข็มกลัดไว้นะคะ เราจะถักแบบเดียวกันกับตรงนี้เลยนะคะ ส่วนจุดอื่นๆนะคะ เราก็จะถักตามลายนี้ไปตามปกติเลยค่ะ เราจะถักไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ เมื่อเราถักจบหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปโซ่2ซี่กับจุดที่เรารวบ หลักแรกนะคะ จบแถวค่ะ
ต่อไปเราจะขึ้นต้นแถวใหม่นะคะ แทงหัวเข็มลงไปในช่องโซ่ค่ะ 4 1ครั้งนะคะ จากนั้น โซ่3พันหัวเข็มแทงลงในช่องเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด รวบ โซ่2แล้วแทงหัวเข็ม ลงช่องเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำ รวบ โซ่1แล้ว F ลงที่หลักถัดไป โซ่1พันหัวเข็มแทงลงในช่องถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำ แล้วรวบ โซ่2พันหัวเข็มแทงลงในช่องเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด ทำซ้ำ รวบ โซ่2พันหัวเข็ม F ลงในช่องถัดไป 4 ครั้ง โซ่2แล้ว F ลงช่องเดิม 4 ครั้ง โซ่2พันหัวเข็มแทงลงในช่องถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำ แล้วรวบ โซ่2 F ลงในช่องเดิม โซ่2พันหัวเข็ม แทงลงในช่องเดิมนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำ แล้วรวบ เดี๋ยวเราจะถัก แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงจุดแยกแขนเลยค่ะ ตอนนี้เราถักมาจนถึงจุดแยกแขนแล้วนะคะ โซ่2พันหัวเข็มแทงลงในช่องนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำค่ะ จากนั้นรวบโซ่2พันหัวเข็มแทงลงช่องเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด ทำซ้ำ ตามด้วยโซ่1แล้ว F ลงบนหลักถัดไป โซ่1พันหัวเข็มแทงลงในช่องถัดไป เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำ รวบโซ่2แล้วพันหัวเข็มแทงลงในช่องเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมา ปลด1ครั้ง ทำซ้ำนะคะ แล้วรวบ ตรงจุดแยกมุม เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวเสื้อเราก็จะถักตามลายนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถักไปจนจบแถวเลยค่ะโซ่2ซี่ที่หลักแรกนะคะ จบแถวที่2ค่ะ ต่อไปขึ้นต้นแถวใหม่นะคะ ซี่ลงในช่อง 1ครั้ง จากนั้นโซ่3พันหัวเข็มแทงลงในช่องเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมาปลดนะคะ จนหมด โซ่2 F ลงในช่องเดิมค่ะ โซ่2แล้วพันหัวเข็มแทงลงในช่องเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำนะคะ จากนั้นรวบตามด้วยโซ่1แล้ว F ลงที่หลักถัดไปนะคะ โซ่หนึ่งพันหัวเข็มแทงลงในช่องถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งนะคะทำซ้ำจากนั้นรวบ โซ่2 F ลงในช่องเดิม โซ่2พันหัวเข็มแทงลงในช่องเดิมนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำค่ะ แล้วรวบ ตามด้วยโซ่2ค่ะ แล้วแทงลงในช่องถัดไป ถัก F 3ครั้งค่ะ ตามด้วยโซ่2นะคะจากนั้น F 3ครั้งลงช่องเดิม ต่อไปโซ่2พันหัวเข็มแทงลงในช่องถัดไปค่ะเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งทำซ้ำ แล้วรวบ ตามด้วยโซ่2แล้ว F ลงที่หลักถัดไป ตามด้วยโซ่2แล้ว F ลงหลักเดิม โซ่2พันหัวเข็มแทงลงในช่องนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำ จากนั้นรวบ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะถัก แบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึงจุดแยกมุมแขนเสื้อเลยค่ะ ตอนนี้เราถักมาถึงจุดแยกมุมแขนเสื้อนะคะ โซ่2พันหัวเข็มแทงลงในช่องนะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งทำซ้ำ จากนั้นรวบโซ่2ค่ะแล้ว F ลงในช่องเดิมค่ะ
โซ่2พันหัวเข็มแทงลงในช่องเดิมนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด ทำซ้ำ จากนั้นรวบ ตามด้วยโซ่1นะคะ แล้ว F ลงที่หลักถัดไป โซ่1พันหัวเข็มแทงลงในช่องนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำ รวบ โซ่2 F ลงในช่องเดิม โซ่2พันหัวเข็มแทงลงในช่องเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้ง ทำซ้ำ แล้วรวบ จุดแยกมุม แขนเสื้อ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ในส่วนของ ลายตัวเสื้อก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ เมื่อถักถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ โซ่2 4กับหลักแรกนะคะ เพื่อจบแถวค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ